ไล่มา สองมา หนักมา หนักมา หนัก โอ้ ต่อไป โอ้ ต่อไป โอ้ ไป ตีมา เร็ว สอง โอ้ โอ้ สอง โอ้ โอ้ ฮุก เร็ว โอ้ โอ้ ดึง ปึ๊บ ขึ้น โอ้ ตี ฟัน โอ้ ขึ้น ไล่ถีบมา เร็ว ดี สองมา ดี แย็บมา แย็บมา สองมา ตีมา หนัก ต่อไป ดี เร็ว หนัก บัง จึ๊ก ขึ้น หนัก โป้ง ดี ยกไป ขึ้นมา สองมา หนักมาดิ เฮ้ย หนึ่งสองมาดิ เฮ้ย บัง จึ๊ก ขึ้นมา ตี ฟัน โป้ง ฟัน โป้ง โป้ง หนักดิ โป้ง ขึ้นมา ไล่มา บังไป จึ๊ก ขึ้นมา ดี ถอย ถอยไป ถอยไป ขึ้นมา หนักไป ดี หนึ่งสองมา เฮ้ย เฮ้ย ฮุก โป้ง หนัก โป้ง เจาะไป โป้ง โป้ง ขวามา โป้ง โป้ง ขึ้นมา ยาวไป ปึ๊บ ขึ้นมา บัง ปึ๊บ ขึ้นไป ตี ฟัน โป้ง ตี วิ่ง สอง เร็ว วิ่ง วิ่ง ฟัน วิ่ง สองมา วิ่ง ดี เดินไล่มา วิ่ง ดี ลงไป ค้ำไป โอ้ ขึ้น ไล่มา ไล่มา นะ วิ่ง ขึ้น นะ โอ้ หนึ่ง สอง วิ่ง เร็ว วิ่ง ดึง ปึ๊บ ขึ้น โอ้ ตี ตี ฟัน โอ้ ฟัน โอ้ โอ้ ขึ้น โอ้ ขึ้น ดี เร็ว นี่ ดึง ปึ๊บ ขึ้น นี่ ดี ไล่มา ถีบนำ ห้ามถอย จึ๊บ เจอตัวใหญ่ห้ามถอย เร็ว ถอย เจอตัวใหญ่ห้ามถอย เดินอย่างเดียว ไป โยกไป ปัดศอกขึ้นมา โอ้ บัง ตึ๊ก ขึ้น สองมา โอ้ หนักมา โอ้ ถีบนำ ยึกขึ้นมา หนัก โอ้ ฟัน โอ้ โอ้ ฟัน โอ้ ขึ้น หนึ่ง สอง ฟัน ตี ขึ้น ไปมา 10 แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มา ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ลง 10